วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกเอาไว้ทานกับขนมจีนกันนะคะ คือเป็นน้ำพริกที่สูตรของเราเองนะคะ ง่ายๆเลย ก็จะมีกะทินะคะ ถั่วลิสง แล้วนำไปคั่วแล้วก็บดนะคะ บุบ พอหยาบๆไปทางป่นนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียก อันนี้จะเป็นน้ำมันที่เราเอาไปคั่วเจียวกระเทียมแล้ว แล้วก็เอามาคั่วพริกแห้งนะคะ พริกคั่วนะคะ กระเทียมเจียว น้ำตาลมะพร้าว ส่วนนี้จะเป็น หอมนะคะ หอมแดง แล้วก็ รากผักชี เรานำไปคั่วแล้วก็นำมาโขลกนะคะ พริกชี้ฟ้าคั่ว แล้วก็เกลือ ส่วนพริกแกงนี่ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เลยนะคะ นี่เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปเตรียมส่วนต่างๆของเครื่องปรุงกันเลยนะคะ ถั่วลิสงนะคะ แล้วก็นำไปล้างให้สะอาด เก็บเม็ดที่เสียออกให้หมดนะคะ จากนั้นแล้วก็สะเด็ดน้ำแล้วก็พักเขาไว้ให้แห้ง แล้วก็นำมาคั่วนะคะ คั่วเราคั่วโดยใช้ไฟ กลางๆนะคะ ใจเย็นๆค่อยๆคั่วไปนะคะ พอเราคั่วถั่วของเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปล่อยพักไว้ให้เขาคลายความร้อนก่อนนะคะ พอถั่วของเราเขาระคายความร้อนนะคะ แล้วก็แกะเอาเปลือกออกแบบนี้ได้นะคะ เพราะถ้าปล่อยให้เขาโดนลมนานๆนี่ ก็จะแกะเปลือกยากนะคะ พอเขาเย็นลงเราสัมผัสได้อย่างเงี้ยก็โอเคแล้ว แกะออกได้ง่ายค่ะ ถั่วลิสงของเรานะคะ พอเราปอกเปลือกเสร็จแล้ว แล้วก็นำมาบุบนะคะ บุบให้ละเอียด หรือว่าถ้าเราชอบแบบมีรสสัมผัสของ ถั่วลิสงนะคะ เราก็บุหยาบๆได้ เอาที่เราชอบนะคะ หอมแดงนะคะ เราปอกเปลือก เสร็จแล้วเราก็นำมาคั่วนะคะ ใช้ไฟ กลางออกไปทางอ่อนๆนะคะ เพื่อที่จะให้ คั่วเพื่อจะได้โขลกใส่แล้วจะได้หอมนะคะ คือถ้าเขาจะได้เขาก็แบบ ได้ที่ก็คือหอมแล้วนี่เขาจะแบบนิ่มๆหน่อยนะคะ ตอนนี้เขาแข็งๆนะคะ แล้วก็ผักชีนะคะ ความจริงเราคั่วไปพร้อมกับหอมแดงเลยก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะโขลกหอมที่เรานำไปคั่วนะคะ หอมแดงแล้วก็รากผักชีนะคะ โขลกให้ละเอียดเลย เราจะมาเจียวหอมกันนะคะ ใช้ไฟกลางๆ พอหอมของเราเจียวได้เหลืองสีที่เหลืองแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็เก็บขึ้นได้เลย พริกชี้ฟ้านะคะ พริกชี้ฟ้าแห้งเราก็นำมาทอดในน้ำมันที่เราเจียวหอมแดงไปนะคะ แล้วก็เราจะนำพริกคั่วนะคะ ลงมา ทอด อยู่ที่เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ พริกขี้หนูคั่วของเรา คั่วให้หอมนะคะ ผัดให้หอม เราจะนำพริกคั่วของเรานะคะ ที่เรานำไปทอดในน้ำมัน เอามากรองนะคะ เราจะใช้แต่น้ำมันนะคะ เราจะใส่กะทิลงไปนะคะ เป็นหัวกะทินะคะ โอเคนะคะ กะทิเราผัดมาได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกแกงลงไปผัดนะคะ พริกแกงนี่จะเป็นพริกแกงเผ็ดปกตินะคะ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นของพริกแกงแบบนี้ก็ตัดไปนะคะ ก็ถ้าเราไม่เอาพริกแกงเราก็จะผัด หอมแดง ที่เรานำไปคั่วกับรากผักชีเลยนะคะ หอมแดงกับรากผักชีนะคะ ที่เรานำไปคั่วเราลงมาผัดด้วยกันเลยนะคะ เติมกะทิลงไปนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่กะทิให้หมดเลยนะคะ พอมาถึงขั้นตอนนี้เราก็เบาไฟเราลงเป็นไฟอ่อนนะคะ พอกะทิเราร้อนนะคะ เราก็จะมาปรุงรสนะคะ ตอนนี้ใช้ไฟอ่อนๆไปถึงกลางนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ ตามด้วยเกลือ จากนั้นเราจะมาใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ เราก็จะมาปรับรสกันตอนนี้เลยนะคะ ปกติ รสชาติของเขาก็จะแบบเปรี้ยวเค็ม หวานนะคะ เท่าๆกัน3รสนะคะ พอเราปรุงรสจนกระทั่งเราพอใจแล้วนะคะ เราก็จะมา ใส่ ถั่วที่เราบุบนะคะ คั่วไว้นะคะ บุบ แล้วก็ หอมเจียวนะคะ แล้วก็โรยด้วยน้ำมันนะคะ ที่เรา นำไป เจียวกับพริกป่นนะคะ โอเคนะคะ เราก็จะได้น้ำพริกที่เราเอาไปทานกับขนมจีนนะคะ สูตรนี้เขาก็จะแบบไม่เลี่ยนนะคะ ใส่พริกแกงลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะ ตัดความเลี่ยนของน้ำพริกนะคะ ปิดไฟได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบรสชาติแบบนี้ก็ตัดพริกแกงลงไปนะคะ ไม่ต้องใส่พริกแกง ทำขั้นตอนทุกอย่างเหมือนกันนะคะ ขนมจีนน้ำพริกของเรานะคะ ก็เสิร์ฟใส่จานพร้อมรับประทานนะคะ ผักได้ตามที่เราชอบเลยนะคะ ผักเยอะๆยิ่งอร่อยนะคะ ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากสูตรบ้านๆเลยนะคะ เครื่องไม่เยอะนะคะ